ตำนานเหรียญเสื้อเกราะเมืองพิปูน เก็บไว้ให้ดีเอาไว้แขวนกันนะ คือคำพูดของพระราชมงคลวชิระปัญญา หลวงปู่อิ่มปัญญาวุฒโธวัดทุ่งนาใหม่ เมื่อครั้งมอบเหรียญปั๊มกระสุนคตปราบไพรีให้ทหาร3จังหวัดชายแดนภาคใต้ เจ้าตำรับวิชาพิสดาร ยิงเมื่อไรโดนทุกครั้ง วิชากูไม่สอนให้ใครหรอก เป็นคำพูดของหลวงปู่อิ่มเมื่อศิษย์ไปขอเรียนวิชากระสุนคต แต่ท่านก็ไม่ได้สอนให้ใคร เพราะครูบาอาจารย์สั่งไว้ ห้ามสอนต่อถ้าไม่พบคนมีบุญ วิชากระสุนคตมีมานานแล้ว อยากสำเร็จให้อธิษฐานเอา เปิดโลกแห่งของขลัง เปิดวิชาของจริง เหรียญปั๊มกระสุนคตรุ่นปราบไพรี จัดสร้างเมื่อปี 2565 ปลุกเสก2วาระ วาระที่ 1 วันที่ 3 ธันวาคม 2565 หลวงปู่อิ่มอธิษฐานจิตเดี่ยวณอุโบสถวัดทุ่งนาใหม่ วาระที่ 2 วันที่ 5 ธันวาคม 2565 ณ วัดพระมหาธาตุจังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีพระเกจิร่วมปลุกเสกดังนี้ 1. หลวงปู่อิ่มวัดทุ่งนาใหม่ จังหวัดนครศรีธรรมราช 2. เจ้าคุณไมตรีวัดพระมหาธาตุนครศรีธรรมราช 3. เจ้าคุณอ่ำวัดโคกโพสถิต จังหวัดนครศรีธรรมราช 4. หลวงปู่เกษม วัดมะม่วงตลอด จังหวัดนครศรีธรรมราช 5. พ่อท่านเคล้าวัดแดง จังหวัดนครศรีธรรมราช 6. พระครูชลธรรมวงศ์วัดหิน จังหวัดนครศรีธรรมราช 7. พระอาจารย์ประสูติวัดในเตา จังหวัดตรัง 8. พ่อท่านบุญให้วัดท่าม่วง จังหวัดนครศรีธรรมราช 9. พระอธิการนวพลวัดเกล็ดเล็ด จังหวัดนครศรีธรรมราช 10. พระอาจารย์สมนึกวัดหลงบน จังหวัดนครศรีธรรมราช 11. พ่อท่านถาวรวัดหนองจิก นครศรีธรรมราช โดยมีมวลสารดังนี้ มวลสารจากอันโอกิ เหรียญรุ่นแรกหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อม เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อกวยวัดโคสิตาราม เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อสุดวัดกาหลง รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ เหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า ตะกรุดมายาลาภสะกดทับหลวงพ่อกุลวัดพระนอน ตะกรุดเทวดาขี่เสือหลวงพ่อน้อยวัดป่ายางนอก เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อแดงหัวเหล็กวัดทุ่งนาใหม่ เหรียญรุ่นแรกปี38หลวงปู่แพ้ววัดกำแพงแสน เหรียญรุ่น2ปี45หลวงปู่แพ้ววัดกำแพงแสน รุ่นแรกหลวงพ่อจืดวัดโพเศรษฐี เหรียญหลวงพ่อเต๋วัดสามงาม เหรียญกงจักรหลวงพ่อทิมวัดช้างให้ เหรียญหลวงปู่ทวดรุ่นทะเลตุงปี08เหรียญหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน เหรียญหลวงพ่อวัดดอนตัน เหรียญแสนสถานหลวงปู่แสนวัดบ้านหนองจิก เหรียญหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วน เหรียญพระพุทธมิ่งเมืองทักษิณ ปี 2522 เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่ออุตตมะ ตะกรุดยุคต้นหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม เหรียญหน้าวัวหลวงพ่ออวยพรวัดดอนยายหอม เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระ เหรียญอุทยานราชภัฏ ด้วยสุดยอดมวลสารหลักล้าน จึงทำให้เหรียญปั๊มกระสุนคตปราบไพรีเป็นเหรียญยอดนิยม หลวงปู่อิ่มวัดทุ่งนาใหม่ในปัจจุบัน